เมื่อทุกหมู่บ้านนะฮะตื่นกัน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแต่ละหมู่บ้านได้คนละแสนห้าคน แล้วก็เป็นทหารไซเบอร์ทั้งชายหญิงอีกห้าคน เพราะฉะนั้นแต่ละหมู่บ้านก็สิบคนละ รีบตื่นด่วนเลยแต่ละหมู่บ้านนะสิบคน อ่าเพราะฉะนั้นตำบลหนึ่งก็จะมี ทหารไซเบอร์เรียบร้อยก็เท่ากับว่าพรรคสมุทรที่เป็นบ้านเนี่ย มีทหารไซเบอร์ทุกๆตำบลเลยนะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคนเพื่อที่จะ มีสิบทีมปฏิวัติอ่ะดังนั้น ปฏิวัติเนี่ยสิบ สิบปฏิวัติก็จะมีทหารไซเบอร์รออยู่ที่ตำบลทุกตำบลหมดละ ทหารไซเบอร์ก็จะมีหน้าที่อธิบาย แล้วก็ร่วมทำร่วมสร้างกับแต่ละตำแต่ละตำบลอ่ะเนี่ยที่นี่มีทหารเรียบร้อยแล้ว ส่วนทหารจริงล่ะกองทัพไทยก็มาเสริมฮะมาเสริมเพราะทหารไซเบอร์ไม่ได้มีอาวุธเนี่ยครับ ส่วนทหารจริงมีอาวุธก็มาเสริมอ่ามาเสริมฮะเพราะฉะนั้นก็เชิญทหารไซเบอร์ซึ่งรับ สองแสนห้าหมื่น นาย เพราะทหาร แต่ละหมู่บ้านเนี่ย แต่ละตำบลเนี่ยมันเรามี เจ็ดพันห้าร้อย ตำบลใช่ไหมฮะอ่า ตำบลละสิบก็เป็นแสนนะ อ่า อย่างเงี้ยมันมันมันครบแล้วมันเหลืออยู่ สองแสนห้าหมื่น ก็คือ ทหารจริงของสี่เหล่าทัพ ก็มาแสดงตัวแสดงตนมาที่นี่ฮะมามาเลยนะครับทหารซึ่ง ในสี่เหล่าทัพมันมี คนที่ชอบเผด็จการกับคนที่ชอบประชาธิปไตย แต่ที่นี่เป็นประชาชนสูงท่านก็ติดทหารที่มาเนี่ยติดเลยแสดงตัวตนเลยว่าเป็น เป็นทหารประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเองนะฮะเป็นทหารธรรมาธิปไตยอ่ะของพระเจ้าพระเจ้าให้การปกครองไว้สามแนวทางอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตยที่นี่ใช้ธรรมาธิปไตยฮะนะเราจะเอาความถูกต้องนะเอาความถูกต้องเป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะถูกต้องมีความยุติธรรมเพราะเราใช้หลัก ใช้หลักนิติธรรมอืมไม่ได้ใช้หลักนิติรัฐไอ้ทุกวันนี้เราใช้หลักนิติรัฐประเทศไทยใช้หลักนิติรัฐมาตั้งเก้าสิบปีต่อไปนี้จะใช้หลักนิติธรรมเพราะเราเป็น ธรรมาธิปไตยอ่า มีความเป็นธรรมมีความยุติธรรม อ่าแล้วก็ไม่เบียดเบียน อ่าเพราะเราจะเป็นประเทศสันติอ่าสันติเป็นประเทศมหาอำนาจด้านสันติเพราะนั้นธรรมาธิปไตยนี่แหละคือตัวตนประเทศไทยที่แท้จริงที่ที่เราจะประกาศต่อเวทีโลก เพื่อเป็นประเทศสันติอ่าประเทศสันตินั้นก็จะไปถือดุลที่สามของโลกอ่ะตอนนี้โลกมันกำลังแบ่งแบ่งขั้วกันอยู่ มีขั้ว อ่า เบอร์หนึ่งก็คือ อ่าอเมริกากับนาโต้เบอร์สองก็คือ จีนรัสเซียนะ อ่าทั้งทั้งสองเนี่ยมันเป็นพวก hard power แต่ประเทศไทยเป็นประเทศ soft power เพราะนั้นก็จะต้องมี อ่าเป็นเราเป็นประเทศสันติ เราเป็นมหาอำนาจด้าน soft power มันเป็นหน้าที่ของประเทศไทยอยู่แล้วเพราะนั้นเราจะต้อง ประกาศตัวประกาศตนแล้วไปเป็นให้ได้และการจะเป็นได้ก็จะต้องมี ระบบระบอบการปกครองของตนเองอ่า แล้วก็ต้องมีไอ้ ระบบการค้าของเราเอง มีวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของเราเองนะก็เหมือนประเทศมหาอำนาจทั้งหลายอ่ะอ่ะอเมริกาเป็น เป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหมเขาก็มีระบบระบบของของเขาเองก็เรียกว่า president นะ ส่วนอังกฤษนั้นก็เคยเป็นก็ ประชาธิปไตยส่วนจีนนั้นเบอร์สองเขาก็มีระบบระบบของเขาเองก็เป็น เป็น คอมมิวนิสต์แบบเอกลักษณ์จีนนะส่วนรัสเซียก็ก็ปกครองแบบสไตล์เข้าไปนะ อันนี้ก็เป็น เราก็เหมือนกันประเทศไทยเราเป็นประเทศพุทธก็มีระบบของเราเองก็เป็นธรรมาธิปไตยนี่ไงธรรมาธิปไตยส่วนระบบการค้าเราก็มีระบบการค้าของเราเองใหม่ เป็นการค้าแบบเศรษฐีพุทธอ่ะ อ่าเราเรียกว่า อ่าพอเพียงจิซึมเราก็มีระบบการค้าของเราแล้วก็มีวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของเราเองไอ้สี่แพลตฟอร์มเนี่ยแหละมันเป็นมาตรฐานเป็นพื้นฐานให้กับเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ เราจะเป็นมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ดังนั้นไอ้สี่อันนี้คือซูเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย นั่นเองเราจึงเป็นชาติมหาอำนาจได้ด้วยสี่อภิหลักษ์นี่แหละเป็นมาตรฐานสูงกว่ายุสูงกว่ายุโรปอเมริกาสูงกว่ารัฐธรรมนูญประเทศไทยนะเห็นภาพนะไม่เห็นภาพเลยคราวนี้เราก็จะ มาเรื่องของ การเงินละเพราะประชาชน มีมีรัฐบาลใหม่ไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลหรือเพื่อไทยเนี่ย สถานะท่านเหมือนเดิมเคยยากลำบากเคยเหนื่อยยากก็เหมือนเดิมแต่ที่นี่สถานะท่านเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนก็ตรงที่ อย่างน้อยท่านได้คนละหมื่นฮะเกือบสองหมื่นอ่ะท่านได้สองหมื่นที่ว่าสองหมื่นแล้วกัน ท่านได้สองหมื่นอ่ะเออจาก จากสนับสนุนพรรคสมุทรเทียนบ้านท่านจะได้สองหมื่นแล้วตามหกล้านตามมาแล้วยี่สิบล้านตามมา เมื่อหกล้านยี่สิบล้านตามมาปุ๊บเนี่ย เนื่องจากโลกมันกำลังปรับเปลี่ยนกันอยู่อ่ะ ปรับเปลี่ยนกันใหม่แล้วระบบเงินก็เปลี่ยนใหม่ที่นี่ก็มีระบบเงินของตัวเองอยู่แล้วนะเป็นระบบเงินใหม่ที่ประชาชนได้ทุนคนละยี่สิบล้านเนี่ย อ่าถ้าเผื่อละยี่สิบล้านเนี่ย ถ้าเราจะต้องทำตามลิขิตประเทศหรือเป็นไทยมหารัฐรัฐใหญ่เนี่ยเราก็จะต้องไปรวมกับ เพื่อนบ้านอ่ะลาวเขมรพม่า อ่าตอนนี้พม่าเขาก็ แย่อยู่ลาวก็แย่อยู่นะส่วนเขมรนี่เอาไม่ไม่ชอบคนไทยไม่ชอบประเทศไทยก็ปล่อยไว้ก่อน นะ ก็จะมีพม่ากับลาวเนี่ย สามารถรวมกันได้ส่วนลาวไม่มีอะไรแต่พม่าเนี่ยเป็นปัญหาอยู่ เพราะในสิบปฏิวัติผมนะปฏิวัติที่สิบนี่คือการรวมชาตินะฮะรวมสี่ชาติเนี่ยปฏิวัติที่สิบนะสำหรับประวัติศาสตร์และก็รวมชาติ เพราะนั้น พม่า เพราะนั้นประเทศไทยกับพม่ามันติดกันแล้วพม่ามันละเมิด มนุษยธรรมแล้วที่นี่เราใช้ระบอบธรรมาธิปไตยเป็นระบอบที่ เน้นมนุษยธรรมนั้น พูดง่ายเราปฏิเสธไม่ได้ พม่าเป็นแบบนี้ที่นี่ปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้อง ที่จะต้องสลายหายไปไม่มีไม่มีที่พม่าเป็น ทีนี้เทคนิคที่ทำนี่ เทคนิคก็ง่ายๆไม่ได้มีอะไรเพราะเราเป็นสันติเราไม่ได้เป็นอาวุธไปต่อสู้ เราก็จะบอก บอกว่าพม่าเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นประเทศ มีคนไปแอบจด สัญญาปางหลวงก็ยังอยู่ เมื่อเมื่อมีคนไปแอบจดประเทศมันยังไม่เป็นประเทศไปแอบจดทำไมไปแอบจดก่อนเนี่ย มันประเทศก็เลยมีการต่อสู้กันตลอดไม่สามารถจะรวมเป็นประเทศได้มันพิสูจน์แล้วมันมีหลักฐานเห็นแล้วดังนั้นจึงให้ประเทศที่เขาไปยกมือให้กับพม่าในสมัยนู้นน่ะที่ยกรับรองให้เป็นประเทศพม่าน่ะ อ่าเบอร์มาน่ะให้ประเทศเหล่านั้นมายกมือใหม่ อ่ามายกมือใหม่ทบทวนใหม่อีกทีเพราะทุกวันนี้ก็เห็นอยู่แล้วผลตกกับประชาชนอ่ะประชาชนลำบากทีนี้ประชาชนพม่าเนี่ยก็จะต้องส่งใบส่งใบแสดงเจตจำนงกับธงสีวิหลักเนี่ยติดธงสีหลักทั่วประเทศ ส่งใบแสดงเจตจำนงไปสหประชาชาติแจ้งสหประชาชาติทราบทราบให้ทำตาม ให้ทำตามคำแนะนำคำแนะนำแนะนำนะฮะ แนะนำจากประเทศไทย นะแนะนำให้เพราะว่ามันติดประเทศไทยไง เหตุการณ์ของพม่ามาติดประเทศไทยแล้วมันเป็นหน้าที่ของประเทศไทยต้องรับผิดชอบเพราะมันติดกัน อ่าต้อง เหมือนบ้านเหมือนเหมือนเหมือนทาวน์เฮาส์มันติดกันน่ะโอ้โหบ้านนี้มันเป็นไฟแล้ว ไม่ก็ไม่ได้ต้องเข้าไปดูต้องไป ไม่มันเกิดอะไรมันทำอะไรทำไมงี้มันกระทบชั้นเว้ยมันผนังเดียวกันเข้าใจไหมทาวน์เฮาส์บ้านผนังกันเดียวกันเนี่ยโอ้โหเกิดผนังแกพัง ฉันก็พังซุยด้วยด้วยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นผลกระทบที่เกิดกับพม่าเนี่ย ประชาชนก็ต้องหนีมาประเทศไทยอยู่ดีอ่ะมันผลกระทบประเทศไทยดังนั้นเรามีสิทธิ์เข้าไปพูดไปคุยไปเข้าไปไม่ใช่ไปเสือกไปยุ่งไปจุ้นไม่ใช่นะ เราจะเข้าไปทำให้มันสงบแล้วอย่างวิธีจะทำให้สงบที่นี่ ที่นี่เอาง่ายๆนะจะทำให้สงบเร็วไวเลยลงตัวกันหมดพวกก็จบลง happy กันหมดทุกฝ่าย win win ทุกฝ่ายหมดเลย นะก็โดยการ ให้พม่าเนี่ยให้เขาทุกประเทศที่เคยรับรองพม่าเนี่ยให้ทบทวนใหม่ให้ประเทศนั้นยกมือใหม่ นะยกมือใหม่ก็คือไม่รับรองอ่ะไม่รับรองเป็นเป็นประเทศเมื่อไม่รับรองประเทศกองทัพของพม่าก็จะกลายเป็นกองทัพเถื่อนมันไม่ได้เป็นประเทศ มันก็กลายเป็นทัพเถื่อนอ่ะพอเป็นทัพเถื่อนนี่ก็โอ้โหเข้าไปลุยได้ถ้าใครอยากลุยก็ไปลุยได้แต่เราไม่ลุยประเทศไทยไม่ลุยแต่ประเทศจะบอกไอ้ทหารที่ที่อยู่ในกองทัพเถื่อนเนี่ยบอกว่าคุณเป็นกองทัพเถื่อนแล้วนะไม่ใช่ของประเทศแล้วนะเออเขาไม่รับรองกันแล้วนะคุณเป็นเถื่อนแล้วนะอ่า เพราะนั้นคุณรีบหันกระบอกปืนไปหาไอ้เจ้านายที่สั่งคุณอ่ะให้คุณไปยึดมันมาไปจับมันมาไม่ต้องไปฆ่ามันจับมันมานะแล้วท่านเนี่ยที่ไปยึดเนี่ยจะได้ตำแหน่งของมันมา แล้วเวลาท่านยึดมาได้แล้วเนี่ยท่านจะได้เงินสี่เท่าเลยเงินสี่เท่าเลยนะเออได้ทั้งตำแหน่งสูงขึ้นเงินสูงขึ้นอีกเงินที่มหาศาลมากมายเลย โอ้ได้เป็น คือได้เงินเดือนสี่เท่า แล้วได้เงินที่ไปยึดอีกอีกจะมีเหมือนโบนัสให้อีกมหาศาลเลย มีบ้านมีที่อยู่โอ้ครอบครัว คือทหารเนี่ยหันไปออกปืนแค่นั้นเองอ่ะไอ้พวกตัวใหญ่ๆมันมีไม่กี่คน มันเจอทหารหันปืนกลับไปมันก็เรียบร้อยแล้วแค่นั้นเองเห็นไหมง่ายๆอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นปัญหาพม่าจบลงได้ด้วยง่ายเมื่อปัญหาพม่าจบลงได้แล้วใช่ไหมประเทศพม่าจะถูกแบ่งเป็นสามส่วนนะฮะ ทำไมต้องถูกแบ่งเป็นสามส่วนเพื่อให้มันจบปัญหาได้เร็ว แล้วมันมีผลกระทบต่อปัญหาโลกด้วยเพราะนั้น มันลิงก์ไปยังปัญหาโลกด้วยให้จบเร็วเพราะอะไร เพราะประเทศพม่า จีนก็เข้ามีทหารมาตั้งเป็นแสนแล้ว จีนที่เข้ามาเพราะอะไรเพราะต้องมาดูแลท่อของเขาอ่ะดังนั้นมันปฏิเสธไม่ได้ดังนั้นจึงให้มันสงบลงตัวอย่างสวยงามเร็วไวเร็วไวนะเร็วไวและสันติและถาวรไปเลยสงบและถาวรไปเลยนี่คือผลงานของประเทศไทยและประเทศไทยหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องทำต้องแสดงออก ต้องมาจัดการเรื่องนี้ดังนั้นเพื่อจบเร็วไว ง่ายเร็วไว win-win ทั้งคู่ไม่มีใครเสียชีวิตเลยก็โดยการแบ่งประเทศพม่าเป็นสามส่วนหลังจากมันไม่ได้เป็นประเทศแล้วนะเราก็แบ่งพื้นที่ที่เป็น ที่มันเป็นประเทศพม่าอยู่เนี่ยแบ่งเป็นสามส่วนเลยอ่าส่วนที่ติดประเทศไทยจนกระทั่งไปถึงท่อวาง ของจีนอ่ะอันนั้นมารวมรวมเป็นประเทศไทยเลยรวมเป็นประเทศไทย ส่วนในตรงท่อของจีนอ่ะ แนวตามแนวท่อเราก็ให้มันพื้นที่ไปซะ สองร้อยเมตร ซ้ายขวาก็เป็นสี่ร้อยเมตรก็ตีว่าครึ่งกิโลอ่ะ ครึ่งกิโลนี่เป็นของ จีนอ่ะเป็นของจีนนะของจีนเนี่ยครึ่งกิโล จีนก็ happy แล้วโอ้ได้ที่ดินตั้งแต่ชายแดนจีนมาถึงทะเลอันดามัน จีน happy รับรองแต่ต้องแลกกับ สิบสองปันนาอ่าเริ่มสิบสองปันนากับ กับพม่าฝั่งที่ฝั่งที่ ท่อของจีนไปถึงชายแดนอินเดียก็จะเกิดอีกประเทศหนึ่งเป็นประเทศใหม่ เขาก็ต้องไปรวมตัวกันใหม่ อ่า แล้วเราก็จะไป support ช่วยเขาจีนก็ต้องมาช่วยไอ้ตรงนี้ให้มันเจริญขึ้นดังนั้นไอ้ประเทศใหม่จีนฝั่งติดอินเดีย ก็จะเจริญมั่งคั่งขึ้นได้รับการสนับสนุนจากจีนได้รับการสนับสนุนจาก ไทยด้วยอย่างเงี้ย ก็จะมั่งคั่ง ส่วนพม่าที่ติดกับไทย ก็รวมกับประเทศไทยก็เป็นคนไทยเป็นประเทศไทยเพราะนั้นมันจะถูกแบ่งเป็นสามส่วนอย่างเงี้ยหนึ่งเป็นไทยสอง เป็นแนวของ จีนเพื่อให้นะและด้านนั้นติดติดกับติดกับอินเดียก็เป็นประเทศใหม่รวมกัน ส่วนเรื่องของอินของจีนเนี่ยก็คือจีนก็จะหายใจสะดวกมีทางออก จีนมีทางออกอย่างสะดวกอ่าอย่างถูกต้องสะดวกได้ที่ดินโดยแลกกับสิบสองปันนาสิบสองปันนาก็เป็นของไทยเพราะ เพราะนี่อยู่ในขบวนการกู้ชาติพระเจ้าตากสองไง ขบวนกู้ชาติพระตากสองสมัยสมัยพระเจ้าตากนั้นสิบสองปันนาก็อยู่ในประเทศไทยอ่ะเพราะฉะนั้นสิบสองปันนาก็เลยกลับมาอยู่กับประเทศไทยเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นจีน จีนไม่น่าจะปฏิเสธ นะเพราะมันจีนได้ที่ดินของพม่าตั้งเยอะแยะมากกว่าสิบสองปันนาเพราะฉะนั้นเราได้ความมั่นมั่นคงทางประเทศจีนเป็นความมั่นคงเพราะมีทางเข้าออกโอ้จีน happy แน่นอน เพราะฉะนั้นมันจะลดปัญหาไอ้สงคราม ไต้หวัน สงครามทะเลใต้ตรงนั้นอ่ะมันจะลดเพราะจีนก็มีทางออกช่องนี้ได้อะออกที่นี้ได้สะดวกละอ่าไม่ต้องถูกปิดอึดอัดตรงนั้นเพราะฉะนั้นจีนก็จะ happy เพราะฉะนั้นมันมัน happy win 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 ทุกฝ่ายเลย win win ทุกฝ่ายหมดนะ ส่วน ตัวรัฐบาลพม่าก็ ลดบทบาทว่าเป็นคนปกติ อ่าคุณพอแล้วเลิกบ้าบอนะ อ่าหมดหมดยศหมดตำแหน่งเพราะไม่มีประเทศพม่าแล้วไม่มีไม่มีเมียนมา ไม่มีพม่าไม่มีเมียนมาไม่มีมันกลายเป็นประเทศใหม่หมดนะก็ไม่ต้องเสียชีวิตก็ ไป ใช้ชีวิตปกติส่วนทหารที่ไปยึดก็ขึ้นมาแทนเป็นทหารแทนตำแหน่งสูงใหญ่นะก็มารวมกับประเทศไทย เนี่ยก็เป็นกองทัพทางด้านฝั่งนี้ดูแลทางนี้นะ นะแบบนี้ก็เป็นประเทศไทยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะรวมกันเองกองทัพก็จะรวมกันเองนะเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ อ่าเห็นภาพใหม่นะฮะอันนี้แหละ คือภาพหนึ่งละที่เกิดขึ้นทีนี้มาดู เมื่อตรงนี้สงบแล้วเนี่ย อ่าก็มาดูตรงที่ ค่าแรงประชาชนอ่ะ เพราะทหารไอ้ประชาชนพม่าตรงนี้ใช่ไหม ก็จะได้ ได้ก็เหมือนคนไทยอ่ะได้คนละยี่สิบล้านเหมือนกันเออเนี่ยคนพม่าเนี่ย ฟังดีๆนะคนพม่าได้ยี่สิบล้าน นะ ยี่สิบล้านได้เหมือนคนไทยในรีบด่วนนะ รีบด่วนเนี่ย รีบด่วนภายในปีเนี่ยหรือไม่เกินปีปีห้าเจ็ดอ่ะ เพราะประเทศไทยจะสถาสถาปนาไง เพราะฉะนั้นประชาชนที่อยู่ในนี้ก็จะได้คนละ ยี่สิบล้านนะยี่สิบล้านประเทศลาวเหมือนกันประเทศลาวเหมือนกัน นะลาวก็บอกว่าโอ้ ส่งไปแจ้งยังสหประชาชาติบอกว่า ไม่ไหวแล้วอยู่ตัวรัฐบาลก็ไม่ได้ช่วยเหลือประชาชนประชาชนอยู่อดอยาก ประชาชนก็ติดธงเหมือนกันส่งไปแสดงเจตจำนงกันไปยังสหประชาชาติเหมือนกัน อ่ะรวมกับประเทศไทยนะ อย่างเงี้ยประชาชน ร้องขอมาประชาชนลาวต้องร้องขอมาร้องขอมาติดธงทั่วบ้านทั่วเมือง ถ้าติดไม่ได้ก็ไปบอกไอ้เจ้าหน้าที่ของรัฐอ่ะลาวเหมือนบอกเหมือนกันบอกบอกเลิกเลิกเลิกยึดประเทศเถอะ คุณ คุณสละมาปุ๊บคุณก็จะได้ไอ้เจ้าหน้าที่ลาวอ่ะเจ้าหน้าที่ลาวอ่ะหันปืนไปเหมือนกันก็เหมือนกับพม่าหันปืนไปจัดการไอ้ไอ้ตำแหน่งใหญ่โตอ่ะเหมือนกันทหารลาวก็จะเจริญงอกงามได้ตำแหน่งใหญ่โต นะเหมือนกันหันกระบอกปืนไปทำเหมือนพม่านั่นแหละ แล้วประชาชนก็จะได้ได้ทุนสำรองแล้วทุกคนก็จะมั่งคั่งหมดด้วยมั่งคั่งหมดมารวมประเทศไทยได้มั่งคั่งหมดอ่ะ เมื่อเมื่อประชาชนคนลาวมารวมประเทศไทยแล้ว ทีนี้ทุนทุนเทาๆจีนที่มันยึดประเทศมันก็จะค่อยคลี่คลายไป นะส่วนรถไฟรถไฟก็เหมือนเดิมเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรจีน ให้ขัดข้องมากมายนักนะ เนี่ยก็จะทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมประชาชนทั้งลาว ก็ดีขึ้น พม่าก็ดีขึ้นมาเป็นคนไทยหมดมันดีขึ้นหมดเลยเป็นแบบนี้นะฮะเห็นภาพใหม่ เมื่อเป็นแบบใหม่อย่างนี้ปุ๊บมันทำให้ตัวคูณเนี่ยมันเยอะ พอพม่ามาลาวมาบวกกับประเทศไทยเนี่ย ก็เป็นหนึ่งร้อยล้านคนตีว่าหนึ่งร้อยล้านคนจากที่ประเทศไทยมีห้าสิบล้านคน ก็จะเป็นหนึ่งร้อยล้านคนหนึ่งร้อยล้านคน ได้คนละยี่สิบล้านมันก็เป็น สองพัน ล้านล้านบาทเงิน สองพัน ล้านล้านบาทเป็นเงินที่จะเกิดขึ้นในโลกยุคใหม่ นะเป็นโลกยุคใหม่มีเงินใหม่ไอ้เงินเก่า มันก็หมดค่าเสื่อมค่า ด้อยค่าไปตามที่มันกำลังจะดื้อเป็นอยู่เงินดอลลาร์ก็จะกลายเป็นเงินกงเต็กอ่า จะกลายเป็นเงินกงเต็ก ส่วนส่วนคนไทยเนี่ยจะสร้างเงินใหม่ขึ้นมาเออมาแทนเออมารองรับอย่างเงี้ยมันจะเกิดของใหม่ขึ้นมานี่ไงเราต้องรีบไง ต้องรีบด่วนรีบตื่นด่วนรีบเกิดปัญญารีบเป็นโสดาบันไทยกันทั้งประเทศได้แล้ว เอาคุณยังไปอยู่ภายใต้พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยคุณก็จมปักอยู่ในวงจรน้ำเน่าอันเก่าๆเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณมา ตื่นเป็นพรรคสมุทรที่เป็นบ้านโอ้โหมันคนละเรื่องคนละโลกเลยที่ผมอธิบายมาเนี่ยเห็นไหมพม่าก็ถูกจัดการไปเรียบร้อยเพราะลาวก็ถูกจัดการไปเรียบร้อยนะแล้วเราก็สร้างเงินตั้ง สองพัน ล้านล้านบาทเข้ามาในโลกใบนี้ หนึ่งพัน ล้านอยู่ในประเทศไทยอยู่ทั้งพม่าอยู่ทั้งลาวอยู่ทั้งไทยสามประเทศนี้ส่วนอีก หนึ่งพัน ล้านกระจายไปยังชาติสมาชิกอยู่ทั่วโลกซึ่งจะต้องสร้างเมืองกัน แล้วก็ต้องสร้างเมืองใหม่นะสร้างเมืองกันถึงหกร้อยเมืองอ่ะ เป็นเวลาสิบปีอ่ะมันกระตุ้นเศรษฐกิจโลกเดินตลอดสิบปีเนี่ยเพราะประเทศไทยหลงทางมาเก้าสิบปีเหลือสิบปีสิบปีจะต้องวางรากฐานเป็นช่วงสกาวิไลดังนั้นติดตั้งของใหม่หมดเลยทั้งโลกเลยทั้งโลกเลยโอ้โหกระตุ้นเศรษฐกิจหมด แล้วทั้งโลกก็ต้องใช้ระบบการค้าแบบประเทศไทยใหม่หมดเลย เงินไทยก็สะดวกสะพัดพัดไปทั่วโลกเลย อันเนี้ยมันเป็นภาพที่ ต้องเกิด นะเพราะเงินของโลกมันกำลังดอลลาร์กำลังแย่เปลี่ยนจะเปลี่ยนมาเป็น เอส ดี อาร์ ใช่ไหม ใช้แบบพูดถูกไหมล่ะ เอส ดี อาร์ นะ แล้วก็ไอ้กลุ่มบริกก็จะเกิดอ่าบริกก็จะเกิดเป็นสกุลเงินใหม่อ่าเงินบริกขึ้นมา ไทยไทยเนี่ยไทยก็จะเกิดเหมือนกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอกาสไทยอยู่เนี่ยไทยก็จะรวม รวม สามชาติแล้วก็ประเทศสมาชิกอีกมันก็ทำให้เงินบาทเนี่ยสะพัดไปทั่วโลก นะสะพัดทั่วโลกก็จะเป็นเงินสกุลหนึ่งของโลกอ่ะแล้วเงินมันเพิ่มขึ้นมา เงินมันเพิ่มขึ้นมามันเพิ่มมาเพราะประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยไงไอ้มนุษย์ทองคำวินัยนี่แหละมันมันไอ้วินัยนี่แหละมันสำคัญมากมันเป็น สินทรัพย์อย่างหนึ่ง ที่มา back ไอ้เงิน สองพัน ล้านเข้ามาเนี่ยมัน back ด้วยหนึ่งวินัยสองการสร้างเมืองนะสามระบบเศรษฐกิจมันเกิดมันเศรษฐกิจเศรษฐีพุทธไงพอเพียงจิซึมมันเกิดมาแทน capitalism ไง อ่าจำไว้นะหนึ่งมีมนุษย์ทองคำวินัยมา back ไอ้เงิน สองพัน ล้านล้านบาทอ่าสี่สิบปีสองการสร้างเมืองหกร้อยเมืองทั่วโลกโอ้เศรษฐกิจมันเดินระบบเศรษฐกิจเดิน ecosystem เดินเงินสะพัดทั่วโลกอย่างเงี้ยมันเป็นตัว back แล้วเวลามันเป็นสินทรัพย์ขึ้นมาสินทรัพย์ภายในสี่สิบปีมันก็จะแซงมูลค่าอีก สองพัน ล้านเนี่ยมันจะแซงมูลค่า สองพัน ล้าน ถูกไหมฮะพอมันเจริญขึ้นมั่งคั่งขึ้นมูลค่า มันสูงขึ้นมันมันมันสี่สิบปีมันแซงแน่นอน สามนี่อะไร เป็นตัวเมืองเป็นสินทรัพย์เป็นระบบการค้าแล้วเออเอาแค่สามอันนี้ก็โอ้พอเพียงแล้วที่จะเกิดระบบการเงินใหม่ เพราะฉะนั้นเงินประเทศไทยก็จะกลายเป็นเงิน สกุลหนึ่งของโลกที่โลกก็เชื่อถือเนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะ เมื่อเป็นสกุลเงินหนึ่งประเทศไทย เป็นแบบนี้แล้วประเทศไทยก็รับมีองค์การความมั่นคงทางอาหารเออองค์การความมั่นคงทางอาหารก็ มีแทบทุกประเทศเพราะเรารับส่งอาหารให้หนึ่งมื้อ อ่ารับเป็นครัวโลกไงจะเป็นครัวโลกได้ก็ต้องมี The Symphony Thai Food Castle ที่มีอยู่ทุกประเทศทำหน้าที่ส่งอาหารให้หนึ่งมื้อก่อนถ้าเกิดประเทศเข้าสู่ภาวะวิกฤตก็จะเพิ่มสองมื้ออ่าสองมื้อนี่ก็พอเพียงแล้วมนุษย์อยู่ได้แล้วกินอาหารสองมื้อโดย โดยประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยแหละ ส่งอาหารให้มนุษย์ทั่วโลก วันละสองมื้อเนี่ย อันนี้นี่คือนี่คือหน้าที่ของประเทศมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเราซอฟต์พาวเวอร์อะไรคืออาหารไทยเนี่ย คุณจะต้องมี ปราสาทอาหารไทยสี่ภาคแล้วก็อาหารของแต่ละประเทศนั้นด้วยแล้วก็ยกระดับขึ้นมาเนี่ยโดยคนไทยไป control ควบคุมดูแลรักษายกระดับประเทศไทยจึงเป็นครัวโลกที่แท้จริง ด้วยเหตุชนี้ก็จะยัง ด้วยการที่ประชาชนเนี่ย รีบตื่นมาเป็น โสดาบันธิปไตยกันทั้งประเทศนะแค่นี้เองนะ ส่วนลาวเขมรพม่าก็มาสมทบนะเป็นแบบนี้นะฮะเอาละ เห็นภาพนะ อ่า เห็นภาพแล้วก็ต้อง รีบ วันที่ยี่สิบสี่ทันไหม ยี่สิบสี่เนี่ยประกาศคืนกลับ ไปประกาศที่ อุตรพระเจ้าตากนะไม่ต้องมาที่นี่ก็ได้ประกาศที่ตรงนั้นนะแล้วก็เคลื่อนขบวนมาจะเริ่มจึงมาระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้ง นะ แล้วก็ไปตึกรัฐสภาไปตึกสับปะรดอยู่ริมเจ้าพระยา นะไปประกาศที่นั่นนะระบบระบอบใหม่อย่างเงี้ยนะ อ่าทีนี้ ขบวนกู้ชาติสองก็จะต้อง จัดเตรียมตัวละเตรียมตัวก็อยากจะเคลื่อน ออกจากกทมวันที่สามเป็นวันวิสาขบูชาวันที่สามเป็นวันวิสาขบูชา ก็อยากจะเคลื่อนขบวนออกตรงนั้นนะ นะ อ่าตรงนั้นแหละขบวนกู้ชาติจากสองก็จะเคลื่อนออกจากกรุงตามรอยพระเจ้าตากหนึ่ง นะก็ไปที่จันทบุรีนะ แล้วก็ปักหลักที่จันทบุรี จนกระทั่งถึงวันที่หนึ่งเป็นวันอาสาฬหบูชาซึ่งมีพระรัตนตรัยครบก็หมายความว่า เรามีของสามอย่างครบเหมือนกันอ่า ไออย่างที่หนึ่ง อ่าเดี๋ยวข้อมูลช็อต <laughs> อ่ะไปดูคลิปต่อไปแล้วกันผมขอเบรกให้ผมก็เรามีธุระ ตามเวลามันต้องไปตลาดนะเอาเท่านี้ก่อนนะคลิปนี้สวัสดีครับ